รอบรั้วปีศาจแดงสวัสดีเพื่อนๆชาวสับหลอกรับวันแรกของเดือนเมษายนที่มาพร้อมกับเกมฟุตบอลลีกซึ่งกลับมาลงทำการแข่งขันอีกครั้งโดยคราวนี้จะถือเป็นทางตรงสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะรันกันต่อเนื่อง2เดือนไปจนถึงเส้นชัยห่างหายไปราว2สัปดาห์พอกลับมาก็ประเดิมคู่แรกด้วยเกมใหญ่นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทันทีเลยในช่วง6โมงเย็นตามเวลาบ้านเราวันนี้ครับถือเป็นเกมบิ๊กแมตช์ของ2ทีมที่ถือว่าห้ามหันกันเป็นที่1ในรอบหลายปีหลังนะครับและแม้สถานะวันนี้ลิเวอร์พูลจะลุ่มๆดอนๆอยู่กับการสู้เพื่อพื้นที่ท็อป 4ซึ่งต่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังคงครองตัวเองอยู่บนยอดหอคอยรับการท้าทายจากทีมอื่นที่ก้าวขึ้นมาอย่างอาร์เซนอลแต่ถึงแม้เดิมพันของทั้ง2ทีมในเกมเย็นวันนี้จะต่างกันทว่าอย่างที่เราทราบกันเกมระหว่าง2ทีมนี้ที่มียอดกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาและเยอร์เกนคล็อปเป็นหัวขบวนย่อมต้องมาพร้อมกับคุณภาพการแข่งขันระดับสูงอยู่แล้วส่วนจะมีผู้แพ้ผู้ชนะหรือว่าจะจบแบ่งคะแนนกันไปช่วงหัวค่ำนี้จะมีคำตอบครับกลับมาดูที่ความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบวันที่ผ่านมามีข่าวดีเรื่องของการที่สโมสรบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาใหม่กับลุคชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษออกไปอีก4ปีโดยปัจจุบันนั้นสัญญาของลุคชอจะหมดในปี 2024 กับประเด็นเรื่องการต่อสัญญาใหม่ครั้งนี้อ้างอิงจากที่ฟาบิโซโลมาโนรวมถึงเดวิดออนสตินรายงานออกมาระบุว่าตัวของลุคชอนั้นโอเคกับเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆในสัญญาฉบับใหม่ซึ่งจะผูกมัดกับเขาไปจนถึงอายุประมาณ 31-32 ปีเหลือแค่อย่างเดียวคือยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับแต่ตามรายงานของนักข่าวไม่ช้าไม่นานก็จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการตามมาเองซึ่งก็ไม่แน่ว่าเมื่อรอบรั้วปีศาจแดงเช้านี้ออกอากาศสู่สายตาเพื่อนๆอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นได้การต่อสัญญาของลุคชอครั้งนี้ก็แทบจะเป็นการการันตีอนาคตว่าเอริกเทนฮากมีแผนงานจะใช้งานลุคชอเป็นหนึ่งในผู้เล่นเพื่อทีมที่เขากำลังสร้างขึ้นมาในยุคต่อไปซึ่งก็ไม่น่าประหลาดใจอะไรเมื่อมองว่าลุคชอณเวลานี้ไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่เล่นได้แค่แบ็กซ้ายแต่ยังสามารถหุบเข้ามารับบทบาทเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้ดีอีกด้วยซึ่งออปชั่นการเล่นได้หลากหลายบทบาทนี่แหละครับที่ถือว่าสำคัญและเป็นจุดที่เชื่อว่าเอริกเทนฮากนั้นชอบมากๆเพราะมันส่งผลให้คนเป็นโค้ชอย่างเขาสามารถยืดหยุ่นระบบการทำงานและฟอร์เมชั่นการเล่นของทีมได้หลากหลายนอกจากนั้นยังมีการโยงใหญ่ไปด้วยว่าการต่อสัญญาใหม่กับลุคชอไปอีก4ปีนั้นเท่ากับว่าเอริกเทนฮากแทบจะไม่ต้องห่วงกังวลอะไรกับการปราบผุทีมในพื้นที่ฝั่งซ้ายของสนามอีกแล้วเพราะแนวรับก็มีทั้งลุคชอลิซานโดมาร์ติเนสไทเลอร์มาลาเซียที่จับจองพื้นที่ฝั่งซ้ายของสนามแนวรุกก็ใช้งานยาวๆกับมาคัสแรชฟอร์ดและอาเรอันโดกานาโชซึ่งในบรรดา5คนนี้ที่อายุเยอะที่สุดก็คือลุคชอซึ่งปัจจุบันอยู่ในวัย27 ปีรองลงมาคือมาร์ติเนสกับแรชฟอร์ดย่าง26 ปีส่วนมาลาเซีย 23 และกานาโชนั้นยาวๆไปเลยเพราะเพิ่งจะ18 ปีเท่านั้นครับสำหรับในส่วนของมาคัสแรชฟอร์ดรอบวันที่ผ่านมาเอริกเทนฮากยังได้กล่าวถึงเอาไว้ในทำนองว่าการที่แรชฟอร์ดได้พักร่างกายแบบเต็มที่ในช่วงฟีฟ่าเดย์จะส่งผลดีต่อตัวของแรชฟอร์ดเองในการลงเล่นช่วงทางตรงสุดท้ายก่อนถึงเส้นชัยของฤดูกาลได้มากแน่พร้อมทั้งระบุประมาณว่าแค่ห่างหายไปจากสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์แล้วกลับมาลงซ้อมมือแรกก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแรชฟอร์ดนั้นมีความกระหายและเต็มไปด้วยพลังงานกับแรงจูงใจเอริกเทนฮากพูดไว้ในช่วง press conference ก่อนจะพาทีมทำศึกกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ว่า มันเยี่ยมมากที่เขาได้เวลาพักผ่อนถ้าไม่ผิดพลาดผมเข้าใจว่ามาคัสกับบรูโน่คือ 2 คนที่ลงเล่นในทีมมากที่สุด แล้วก็ทีมของเราเล่นมากที่สุดในบรรดาทุกทีมของลีกหลักยุโรปผู้เล่นของเรายังมีเกมทีมชาติ ซึ่งอย่างที่คุณรู้ว่าคุณภาพของนักเตะจากสโมสรเรา ส่วนใหญ่ก็คือตัวจริงทีมชาติทั้งนั้น ดังนั้นนี่คือฤดูกาลที่ผู้เล่นของเราลงเล่นกันอย่างบ้าคลั่งมากๆ พวกเขาจึงต้องการเวลาในการพักหายใจหายคอ รวบรวมพลังงานสำหรับมาคัสผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องดีต่อตัวเขา ที่เขาได้ใช้เวลาในช่วงที่ผ่านมาปลีกตัวเองออกจากฟุตบอลไปเลยสำหรับประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจจากการแถลงข่าว press conference ของเอริกเทนฮากมีทั้งเรื่องอนาคตของลุคชอที่ได้สัญญาใหม่ เรื่องของอองโตนี่มาเซียว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว ไปจนถึงตำแหน่งการเล่นของสกอตแม็กทูมิเน่ซึ่งเป็นคำถามพ่วงมาจากฟอร์มของแม็กทูมิเน่ในชุดทีมชาติสกอตแลนด์ สุดท้ายก็คือการมองคู่แข่งนิวคาสเซิลที่จะเจอกันว่าเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่สื่อถามเรื่องแรดฟอร์ดว่าสรุปแล้วเจ็บจริงหรือเปล่าที่ถอนตัวจากทีมชาติ และแบบนี้เขาจะพร้อมในเกมเจอกับสลิกาดงไหม ผมค่อนข้างมีความหวังนะ เขาซ้อมได้ แต่เขาก็ยังต้องได้รับการดูแลบางอย่าง เขาต้องซ้อมในส่วนแยกเดี่ยว แต่วันนี้เขากลับมาลงซ้อมกลุ่มได้ แล้วยังเหลืออีก1วันให้ดูสถานการณ์ ดังนั้นผมจึงบอกว่าผมค่อนข้างมีความหวังว่าเขาจะพร้อม เมื่อถูกถามเรื่องสัญญาของมาคาแรดฟอร์ดว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เอริกเทนฮากตอบในส่วนนี้ว่า มันคือเรื่องของการจัดการภายในสโมสร ซึ่งหลักๆแล้วทีมไม่ได้โฟกัสที่เรื่องส่วนตัว แต่โฟกัสที่การชนะเกมต่อไปที่รออยู่ แน่นอนเราทำงานอย่างมีแบบแผน หลังบ้านของเราก็ทำงานในเรื่องต่างๆ แต่มันยังมีส่วนของเอเย่นด้วย แล้วก็ผู้อำนวยการ ส่วนของผมกับแรชชี่เราโฟกัสที่เกมในสนามเท่านั้น ต่อมาคือการถามว่าการต่อสัญญากับลุคชอออกไปนี่ ถือเป็นการตอบแทนผลงานของผู้เล่นที่แสดงออกมาหรือไม่ ก็ถ้าเขาเซ็นชื่อก็ใช่เลย คือผมไม่รู้ไม่ได้ยินมาก่อน จนมาได้ยินจากพวกคุณนี่แหละ จอห์นไม่ได้บอกอะไรผมมาก ผมจึงต้องทำเพียงแค่รอ แต่ถ้ามันจริงผมก็จะยินดีมากๆ เราต้องการเขาเพราะเขามีความสำคัญกับทีม จากตรงนี้นักข่าวก็เลยถามคำถามพ่วงต่อเนื่องเลยว่า คุณเองก็คิดแบบเดียวกันนี้ด้วยกับเคสของแรดฟอร์ดและ DKR ใช่หรือไม่ ซึ่งเทนฮากก็ตอบสั้นๆว่าแน่นอนสิ ประเด็นของแรดฟอร์ดยังถูกถามต่อว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นถึงทำให้เปลี่ยนจากซีซั่นก่อนไปเป็นคนละคนแบบนี้ ซึ่งตรงคำถามนี้เทนฮากก็ยังย้ำคำเดิมเหมือนที่เคยบอกไปว่า คือมันไม่ใช่แค่การคุยกับเขา และผมก็ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ อย่างที่ผมเคยบอกนั่นแหละ ทุกอย่างมันคือเรื่องของกระบวนการเกี่ยวกับแนวทางการเล่น แนวทางการฝึกซ้อม เป็นเรื่องของทีมสตาฟที่ทำงานร่วมกับเขา และเหนืออื่นใดคือ เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองด้วย มาคัสเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว และเมื่อทัศนคติของเขาถูกต้อง เขาก็จะทำประตูได้มากมายแบบที่เห็นนี่แหละ เมื่อถูกถามเรื่องอัปเดตของอองโตนี่มาเซียว่าพร้อมลงเล่นสุดสัปดาห์นี้ไหม เอาเป็นว่าเขากำลังซ้อมอยู่ ซ้อมมาเป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้ว และผมก็คาดหวังว่าเขาจะพร้อมกับเกมวันอาทิตย์นี้ นักข่าวถามเข้าประเด็นต่อเลยว่าฤดูกาลนี้มาเซียเจ็บบ่อยมากๆ และเวกฮอร์ที่ลงเล่นแทนตำแหน่งก็ไม่ได้ตอบสนองเรื่องจำนวนประตูได้สมกับเป็นกองหน้าเท่าไหร่ ทีนี้กับฟอร์มของสกอตแม็กทูมิเน่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมา นักข่าวก็เลยถามว่าเทนฮากมองแม็กทูมิเน่ว่าเป็นกองหน้าให้ทีมอีกคนได้หรือไม่ เพราะแม็กทูมิเน่เองก็เคยเล่นกองหน้ามาก่อนในระดับเยาวชน ซึ่งคำถามนี้เทนฮากก็ตอบว่าสกอตเล่นได้หลายบทบาท และเราก็รู้ว่าเขามีความสามารถในการทำประตูด้วย เราเองเห็นฟอร์มการเล่นของเขากับสกอตแลนด์เขาจบสกอร์ได้น่าชื่นชม แต่ยังไงผมก็มองว่าเขาคือมิดฟิลด์แล้วอีกอย่างผมคิดว่าผมแฮปปี้กับสิ่งที่เวกฮอร์สทำงานหนักอยู่ในสนามนะ เพราะทุกครั้งที่เวกฮอร์สอยู่ในสนามทั้งทีมจะเล่นกันได้ดีขึ้นมาด้วย ต่อมาคือคำถามในทำนองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้ขาดคนที่คอยช่วยเบาภาระการทำประตูจากแรชฟอร์ดใช่หรือไม่ หรือก็คือนักข่าวพยายามจะถามว่าภาระการทำประตูของทีมชุดนี้เทน้ำหนักไปที่แรชฟอร์ดมากเกินไปหรือเปล่า ผมคิดว่าเรามีผู้เล่นอย่างบรูโน่ ซานโช อันโตนี มาร์ซิยาล สกอตแม็กโทมิเน่ ผมคิดว่าพวกเขาเหล่านี้ก็ทำประตูได้ดีไม่แพ้กันนะ แต่มาร์ซิยาลเจ็บบ่อยเกินไป เกินกว่าที่จะฝากความหวังต่อเนื่องได้ไม่ใช่หรอ นี่คือคำถามที่นักข่าวถามต่อและเทนฮากก็บอกว่า อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ หลังบ้านเราก็ทำงานเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ซีซั่นหน้าด้วย แต่เราก็ยังทำงานเพื่อปัจจุบันด้วยเช่นกันสำคัญอย่างแรกสุดคือ ต้องแน่ใจว่าทุกคนพร้อมให้เลือกใช้งาน แล้วก็การพัฒนาแนวทางการเล่น ต่อมานักข่าวก็ถามโยงเรื่องที่ครั้งหนึ่งเทนฮากเคยพูดไว้ประมาณว่าแท็กติกของนิวคาสเซิลนั้นชวนให้หงุดหงิดเพราะแนวทางของสาลิกาดงในมุมมองของเทนฮากก่อนหน้าที่จะเจอกันเมื่อครั้งนัดชิงลีกครับเทนฮากพูดว่าจุกจิกกวนใจ นักข่าวเลยโยงกลับมาถามใหม่ว่ามันจะสร้างความรำคาญให้กับเขาในการเล่นเกมนี้หรือไม่ ถามว่ากังวลไหมน่ะหรอ คือเรารู้ว่าเกมของพวกเขาหน่วงๆพวกเขาต้องพยายามเล่นให้เกมมันต่อเนื่องมากขึ้นอีกสักหน่อย ขยายความคำตอบของเทนฮากข้อนี้คือเทนฮากนั้นเคยบอกไว้ประมาณว่านิวคาสเซิลมักจะใช้แท็กติกการเล่นที่ชะลอเกมให้หยุดแบบจุกจิกอยู่ตลอดจนเกมไม่ต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของการตอบว่าในมุมของตัวเขานั้นรู้สึกว่านิวคาสเซิลควรต้องเล่นเกมตามนโยบายของลีกที่ชอบให้เกมการแข่งขันมีความต่อเนื่องให้มากกว่าที่พวกเขาชอบทำอารมณ์ก็เหมือนจะสื่อเป็นจิตวิทยาเล็กๆส่งถึงคู่แข่งก็คงได้นะครับแต่สุดท้ายเมื่อถูกถามว่าเป็นกังวลกับแท็กติกแบบนั้นไหมเทนฮากก็ชัดเจนด้วยการบอกว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าเราตระหนักดีว่าพวกเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับผู้จัดการทีมของพวกเขาโดยวิธีการเล่นของพวกเขานั่นคือทีมที่ยากต่อการเอาชนะเราเล่นกับคู่ต่อสู้ที่ดีแต่เราตั้งตารอความท้าทายและเนื่องจากเรามีความท้าทายมากมายในฤดูกาลนี้และเราได้แสดงเห็นมานักต่อนักแล้วว่าเราสามารถเอาชนะพวกเขาได้รอบวันที่ผ่านมายังมีประเด็นข่าวเล็กน้อยเรื่องของเมสันกรีนวูดที่รายงานออกมาโดยแมตต์ฮิลนักข่าวของเดลี่มิลเลอร์เนื้อหาระบุว่าช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมสันกรีนวูดมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่สโมสรบางคนโดยแจ้งว่าตนเองนั้นอยากกลับมาซ้อมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และย้ำถึงความปรารถนาที่จะอยู่กับทีมต่อไปแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดเพราะแม้เจ้าหน้าที่ในภาคส่วนของฟุตบอลจะมองว่ากรีนวูดสมควรได้รับโอกาสแต่เจ้าหน้าที่ระดับบริหารที่เกี่ยวกับด้านพาณิชย์ของสโมสรมีความกังวลว่าการกลับมาของเขาจะส่งผลกระทบกับชื่อเสียงของสโมสรแต่เบื้องต้นที่ชัดเจนคือสโมสรได้แจ้งต่อเมสันกรีนวูดแล้วว่าเขาจะยังคงถูกระงับกิจกรรมในนามสโมสรทั้งหมดจนกว่าจะถึงช่วงจบฤดูกาลโดยระหว่างนั้นก็จะมีกระบวนการสืบสวนภายในเพิ่มเติมต่อไป อีกเหตุผลสำคัญที่เมสันกรีนวูดยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมามีส่วนร่วมกับสโมสร เป็นเพราะตอนนี้ทีมของเอริกเทนฮากกำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่มีลุ้นแชมป์2รายการบอลถ้วยและพื้นที่ top four ในพรีเมียร์ลีก ฉะนั้นการที่จู่ๆถ้าเมสันกรีนวูดมาโผล่ตัวในสนามซ้อมและเป็นภาพออกสื่อ ยิ่งจะทำให้แสงถูกสาดจับมาที่ทีมโดยไม่ใช่เรื่อง และจะกระทบกับทีมในทางใดทางหนึ่งนั่นเองครับ จริงๆแล้วเคสของเมสันกรีนวูดถึงยังไงถ้าเอาตาม common sense ของเราๆก็ทราบดีอยู่แล้วล่ะครับว่า อย่างไรก็ต้องว่ากันหลังจบฤดูกาลปัจจุบันไม่มีทางแน่นอนที่เอริกเทนฮากจะปล่อยให้เข้ามามีบทบาทมีภาพการซ้อมทันที ในระหว่างที่ทีมกำลังอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มตอนนี้ เพราะถ้าทำแบบนั้นมันก็เหมือนการหาแสงจากนักข่าว ให้พุ่งมาสนใจในทีมแบบที่ไม่จำเป็น และอาจพาให้ทีมสมาธิหลุดจากเป้าหมายที่ตั้งใจกันไว้ด้วย ปิดท้ายที่เรื่องสัญญาของดาบิด เดเคอาที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาปฏิเสธร่างข้อเสนอแรกที่ทีมยื่นให้ เพราะคิดว่าตัวเลขค่าตอบแทนที่แม้ว่าโอเคแหละว่าเขายินยอมให้มันลดลงมา แต่มันก็ยังเป็นตัวเลขที่ไม่สู้จะเหมาะสมเท่าไหร่ รอบวันมานี้ DKR มีการสัมภาษณ์กับสื่อของสโมสร ซึ่งตัวของนายด่านชาวสเปนิชก็ยังย้ำจุดยืนของเขาว่า ผมอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ปี 2011 เป็นเวลาหลายปีที่ผมเองก็มีความสุขกับทุกช่วงเวลาที่ได้ลงเล่น มันเยี่ยมมากๆที่ได้อยู่ที่นี่ แน่นอนเลยคือผมรักสโมสร และก็มีความสุขมากๆด้วยที่ได้อยู่ที่นี่ เพราะนี่คือสโมสรใหญ่ ผมเข้าใจว่าเรื่องราวอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแห่งนี้จะถูกทำให้เป็นข่าวเสมอ แต่ในฐานะนักเตะเราโฟกัสที่เกม โดยเฉพาะเกมของเราในวันอาทิตย์นี้สำคัญมากต่อเป้าหมายการจบ top four อย่างที่ผมบอกว่าเรามีหลายเกม ดังนั้นเราต้องมีสมาธิกับการซ้อมให้ดี ฟื้นตัวได้ดี ช่วยทีม และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่าเรื่องสัญญาหรืออะไรก็ตาม ก็ถือว่ายิ่งออกมาพูดแบบนี้ก็ยิ่งทำให้แฟนผี อยากเห็นเขาได้รับสัญญาใหม่ให้เร็วที่สุดมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ากันตามตรงแล้วถ้าถามว่าในทีมชุดปัจจุบัน แฟนผีมีความรู้สึกผูกพันกับผู้เล่นคนไหนมากที่สุด ชื่อของดาบิด เดเคอาน่าจะอยู่ลำดับต้นๆแน่นอนครับ สุดท้ายฟุตบอลระดับสโมสรกลับมาลงทำการแข่งขันทางตรงสุดท้ายกันแล้ว แฟนบอลอย่างเราๆได้พักชาร์จพลังงานกันมาเหยียด 2 สัปดาห์เต็มๆ จากนี้ไปก็ลุยทางตรงสุดท้ายของฤดูกาล 2022-23 ด้วยกันให้สุดทางไปเลยครับผม